มาถ่ายอย่างเฮา
เอา <laughs> เนี่ยมาตกปลากดติมันนี่ ภาษาตกปลากดติครับ
เออ
เอ้ยจังไดบ่มันมวนตัวอ๋อได้หยังมากินเนาะมาตกปลาขึ้นมากินเนาะครับ
มาตกปากตัว
นะครับโอ้ทางเขาไม้คุณ เขาป้าเขาป้า นี่รอทีมงานกันบาดเจ็บสาหัสเลยเด้ คันบ่เอาอัน ผ่านี่
มันถือเบ็ดมันบ่แกงให้ตัว
<laughs>
ตัวยังไงเนาะมันบ่ตัวไหนดอก
สาระสำคัญตัวน้อยๆแล้วมันจัง
ดีๆนะ มันหอดเวลาแบบ กินได้ โอ้โหเนี่ย อย่างเงี้ย
หัวก็ได้เปิดได้นี่
เพราะว่าตั้ง
เนี่ยนี่
ตั้งชั้นอย่างดี
น้ำปะ น้ำเขา
แข็ง
เอาเสียวคันซิงเหลียวเธอเอาเนี่ย อันนี้วางไว้ข้างหลัง วางไว้หุ่นน้ำชูบุตร ต่อเลย
โอ้ยมัน ลอยอาปาก แต่เงียไปเอาสำลีใส่เพิ่มเหนียวบางไงเนี่ยว่าจะไปสูน้ำไหลคักๆเด้อว่าน้ำมาไง
ว่าได้สู้ซ้ำ
ผมมีโอกาสได้คิดเลย
ให้ว่าเบ็ด ได้ซื้อมานี่ได้ใส่เบิด
ใจเย็น
ใจเย็นทิศ
ไม่เรียกไม่เรียก โอ้กินแกปะนั่นน่ะ
โอ้ทัวร์ที่กลับมา ไปเปิดหัวก่อนเนาะ โอ้ยเว้ย
โอ้
แม่มึง
โอ้
แม่งคือหักเครื่องสั่น
เอ้ยกำลังลงงาน
<laughs> ว้าย แม่งคือหักจังสั่น
โอ้ย ไม่เกีย
ห่วย
ตายเลย
อุ้ยดูดบักแห้งหนึ่งหาง
เออ โอ้ตายงานงอกแล้วกันที่ใจวะ
เอ๊ะ
อ๋อ
ทำไมเสียบยางมัด <laughs> มาลงสนามเรื่องอะไรมาตายจ่อย
ตายเลย ขั้นนี้ก็ขั้นกรอบขั้นอันนี้ก่อน ของไงมาเลย
หยุดหยุดหยุดหลุดซ้ำที
อุ้ยเฮ็ดหยัง
เบรกมันไหลนี่
เฮ้ยบ่อยู่
โอ้แม่
แม่มึง
แม่ของไงมา
มาแล้วไอ้มาแล้ว
เสียเปรียบเขาเลยพอให้เขาสองคนพร้อม พอขั้นพร้อม
ถ่ายรูปไปนะ ถ่ายรูปไปแน่
เออปลดปลาก่อน
อือบาด เดี๋ยว
เดี๋ยวหนึ่งสอง
เลยคาถาก่อน
โอ้
เลยคาถาใหม่ก่อนโอ้ยจะต้องมาขั้นฮักกลางคัน
ถ่ายจอยๆ
ตายแล้วตีมดตะปลา ขันหักปุ๊บกินปลาปลด
ดึงแบบแห้งเหรอ
ห้วยปลาตัวใหญ่
เนี่ยโอ้อย่างดีเลยบ่ถามว่าสิไปไหน
ดิ
นี่นี่นี่
มาไหน
บ่ถามพ่อว่าไปทางไหน
เออบ่ถามว่าสิกลับจักโมงบ่ถามหยังจักอย่าง สิไปตกปลา
ผมแต่ว่าไปตกปลา
อืม โอ้เรื่องเงินไปแล้วมาลำมาลอยแบบนี้คือเขาทากันเนาะนี่ จะได้มาหอดเกียเลย ตัวที่เลี้ยวงานนี่ประมาณเก้าท่อนหมดแล้วมึง อันนี้พอฟันนี่ดีเดี๋ยวบอกเอามาขั้นเดียว คิดแล้วคิดอีก
เอาเพื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังมันสักว่า
ใส่ละเบ็ดนะ บิดออกไหม แต้มแรกสำคัญเสมอ
อืม โตให้ก่อนสูบยาก่อน เออเจ้าที่เจ้าทางเลยมาสูบยาน้ำกันเด้อบัดนี้ เดี๋ยวม้วน ยาสูบให้ไงกระดาษแข็งแข็งนี่มัก คนโบราณ
นับสอง
วัดไม่แรกก็ฮักกันเวียดกันละ
หลุดซ้ำ
ไปใช่ละ
คนแบบออโต้เลย
ลงน้ำแล้ว
เฮ้ยปลดออโต้ที่คนนั่งอยู่ในน้ำมันก็ตกน้ำที่บัดนี้ ไ
ทำไว้แค่น้อยย่ำปลาครับ
เดียนไงอยู่สวง
มันเรียกแห้งมานะบ่
เออ ห้วยห้วย
ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
โอ้ มันนอนรอกินเหยื่อเลยตัวนี้
ไม่บ่อยู่แล้ว
ด้านนั่นเลย
ใส่อยู่ผู้เดียว
ลอกยางนี่ล่ะ
อืมใหญ่ด้วยนี่ใหญ่ด้วยนี่
ไป
ไม่ว่ามันเสียวคันลงไปอย่างมันไกลแท้นะปลา
จับจับจับ
โอ้โห ห่วยปลายังขึ้นอยู่หล่องเลิกแท้ คือหมานตายมึงเถอะ มึงบ่เล่น โอ้มีกำลังใจสู่แล้วเว้ยบาดนี้ ห่วยรุ่นนี้โลสองร้อยผมได้นี่
ปลาลากไปแบบคักเลยว่าหัน
โซโล
โลสองร้อยเด้อตัวใหญ่นี่
เอาเทิน ขนาดห่าง
อือ ตัวตัวงามนี่
เขาวัดปลา วัดโม
<laughs> วัดเบ้าบ่ทาง
มันบ่เคยจับไปเทียกันเนี่ยใช่
แม่มึงคืออมเลิกแต่ปลาตัวนี้ ใครตัวกูมีครีมนะ คันมันบ่ขอดประตูหน้ามันก็สิอยู่นี่แหละปลา